นับกุ้งแช่น้ำปลา
มีเก้า
<laughs> มีเก้าตัวติ
ใครโทรมาเนาะหมายเลขท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้กำลังนั่งกินข้าวแซ่บๆจ้า ถ้าอยากหัวคนโทรมาอันนี้กุ้งแช่น้ำปลาจานที่สอง
โมเดพู โมเดห้อง
เกาะเสม็ดเช่นเคย มาเด้อกุ้งแช่น้ำปลามีเก้าตัวร้อยห้าสิบบาทสดๆพี่น้อง พูนผัดอัน
ลมเย็นลมเย็นดีวีวี
ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่
บ่ต้องใส่พัดลมเลย
กับบรรยากาศ
บรรยากาศดีดีพี่น้องเอู้ยเพิ่น
พ นพี่น้องแดดดีคักดีแน่ทรายสีขาวทะเลน้ำสีฟ้าฟ้า
ทะเล
มากินอาหารพี่น้อง เบอร์เกอร์กับของแฟนน่า
พริกน้ำตาลนี่นะ
อุ้ยพริกเผ็ดไปนะ
แล้วนี่ได้กินกิน
ไปนะ
เบอร์เกอร์กับมันทอด
แซ่บหลาย
เฟรนช์ฟราย พูนบรรยากาศกินอิ่มแล้วก็เล่นทรายทะเลอาบน้ำ แม่ซิมอนก็นั่งอันใน เบิ่งบรรยากาศเพลินๆพักผ่อนเนาะพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้เป็นตาหลับตานอนลมเย็นๆแดดดีๆวิวอันธรรมชาติก็สวยงามคลิปสั้นๆบ้านๆถ่ายให้พี่น้องได้ชมนำเด้อ